มาครับวันนี้หลังจากที่ผมเล่นไอ้ด่าน พี วี อี พี วี พี จนครบตามจำนวน Daily Quest แล้วครับ เนี่ยผมจะมาอ่าเหลือ Quest เดียวคือ เช็คอิน กดเลย นี่ฮะ พอเรากดเช็คอินเสร็จแล้ว Daily Quest ประจำวันของเรามีสาม quest ผมทำเสร็จหมดแล้ว ฉะนั้นเราก็มีสิทธิ์เคลมอีก ห้าสิบ เอส แอล พี เรียบร้อยครับ แค่นี้เอง เท่ากับว่าวันนี้ผมเล่นมาประมาณเกือบเกือบชั่วโมงฮะ ก็ได้รับแล้ว เป็นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส แอล พี ใช้เวลาเล่นไม่นานฮะ